สวัสดีครับผมวันนี้มารีวิวครับวอเดตตัดน้อยๆรับสเปซสมิสไปบวกเแล้วกันเนาะเป็นบัตของเซทัปปี้ด้วยนะครับผมมาดูว่าจะไหวขึ้นป่บกับตัดตรงมันครับผมแปรับชมกันได้เลยไปครับสวัสดีครับ You are dead! I he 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 he. He I'm in danger! <laughs>

They ask you how you are. You have to say that you're fine, and you're not really fine. You just can't get into it. เอาละพักพวกไปต่อ <c oughs> Finally Yes sir Yes sir Yes sir ขออีกสักดอกแล้วครับ